รอบ โอ้โหยทำไมรอบนี้มาพร้อมกับนะคะเสียงปรบมือน่ารักจังเลยอ่ะก่อนที่เราจะไปรับความสุขด้วยกันในช่วงเวลา ห้าโมงเย็น เดี๋ยวน้องแบมขออนุญาตนะประกาศนิดนึงสำหรับใครที่วันนี้นะคะถือกล้องมาแล้วอยู่ดีๆนะคะ ลืมฝากล้องนะทำหล่นหายติดต่อรับได้นะคะ เป็นรุ่น Canon Ultrasonic นะคะ ที่บริเวณด้านข้างเวทีกับเจ้าหน้าที่นะคะ อย่าลืมนะใครที่วันนี้นะคะ เช็คดูให้ดีว่าฝากล้องเลนส์กล้องของเรายังอยู่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ให้เนาะอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเรามาซาวเสียง sound check กันหน่อย ต้องบอกว่าวันนี้ทุกคนเนี่ยใส่ energy จ้างห้าเล่มสิบ ตอนนี้ energy จากร้อยตอนนี้เหลือเท่าไหร่คะ ยังเหลือร้อยหนึ่งเลยเหรอ ไม่เชื่อ เดี๋ยวเรามาซาวเสียงกันดีกว่า หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพัน โอ้โห เสียงดังฟังชัด แต่เสียงปรบมือมันดังอยู่แล้ว เรามาดูเสียงคอกันดีกว่านะ ว่าคอเราเนี่ยจะยังมีพลังกันอยู่ไหมนะปอดเรายังจะดีอยู่ไหมโอเค ถ้าแบมพูดว่า we will we will ทุกคนตอบว่า love you และถ้าแบมพูดต่อว่า love you love you ให้ตอบว่า เฮ้ยทำไมรู้อ่ะ ไม่ใช่หนูเหรอ อ่ะ พร้อมนะ we will we will อ้าว we will we will love you love you โอ้ไม่ได้ยินเลยอ่ะ เมื่อกี้น้องบอกว่า ดังไม่พอเขาไม่ออกมานะ เดี๋ยววันนี้จัดเต็มหนึ่งชั่วโมงไม่พอใช่ไหมรวมเงินกันแล้วจ้างต่อได้เลยนะคะ <laughs> อ่ะ มาใหม่ love you love you โอ้เสียงดังฟังชัดมากๆ นี่ต้องบอกว่าหลายๆ คนเนี่ยมาตั้งแต่ศูนย์การค้าเปิดในใครมาตั้งแต่สิบโมงบ้างคะ โอ้โห นี่ตั้งแต่กี่โมงนะ แล้วไปทำอะไรแปดโมง นั่งรอ โอ้ยนี่จะบอกว่าด้านข้างของเราตลาดนะเสรีมาร์เก็ตก็เปิดนะ <laughs> ไม่ไม่ไปนั่งทานข้าวกันคะโอ้น่ารักมากๆ ในวันนี้ใครที่เล่นเกมกับแบมแล้วได้รับของรางวัลกันแล้วบ้าง